อ๋อ ก็คือทำอะไรนะ ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ไอ้คำว่าทำชั่วแล้วได้ดีเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเอามาตรฐานตรงนี้เนี่ยฮะเป็นที่วัดเนี่ย ทำชั่วได้ดี ได้ดีตรงนี้ก็คือว่ามีเงินมีเกียรติยศชื่อเสียง ทั้งๆที่เขาเป็นคนเลวนะคะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมวิธีการพูดวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย เป็นเพราะว่าสังคมโลกของเราตอนนี้เนี่ยในลัทธิทุนนิยมเนี่ยเรากำลังเอาเส้นผิดปกติของชีวิตเนี่ยมาเป็นมาตรฐานของชีวิต นะคะ มาตรฐานของชีวิต ฉะนั้นคำว่าทำชั่วแล้วได้ดีได้อะไรดีๆดีๆก็คือว่าอุ้ยทำไมเขาทำชั่วแล้วโกงกินอะไรต่ออะไรเนี่ยเขายังได้ดีเนี่ยก็คือมีเงินมีทองเยอะ แล้วก็คนก้มหน้าให้คนเหมือนกับว่ามีเกียรติยศชื่อเสียงใช่ไหมคะมีเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยของคนยุคนี้เพราะเขามีเงิน ใช่ไหมเพราะเขามีเงินเพราะเขามีการศึกษาสูงมากเพราะเขามีเงินใช่ไหมทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยดีมาฉะนั้นตรงนี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วมันตรงไปตรงมา คือคนที่ทำชั่วแล้วมันจะต้องได้ชั่ว เป็นผลตอบแทนเนี่ยแน่นอนนะคะเนี่ยทำชั่วตรงนี้เนี่ยก็คือว่า เนี่ยก็คือมีเจอรี่ดำเนี่ยเยอะใช่ไหมคะ มีเจอรี่ดำได้เนี่ยเยอะ ทีนี้ผลของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบแทนเนี่ยในภพชาตินี้แต่ที่แต่ตอนที่เขาตายไปแล้ว ตอนที่เขาตายไปแล้วนะคะตัวใจเนี่ย กับ เนี่ยวัสดุกรรมพวกนี้ที่เขาสะสมเอาไว้เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งหมดอันนี้เนี่ยที่อาจารย์เรียกทอมกับเจอรี่เนี่ย ตัวนี้ตายเขาเรียกมรณัง ตัวนี้เป็นตัวปลอมตายมรณังเขาจะอยู่อยู่บนโลกนี้แหละแต่ตัวใจของเราซึ่งเป็นตัวจริงนะคะที่ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารเป็นอเนกชาติเนี่ยถ้าใครทำชั่วทำอะไรแต่อะไรเนี่ยมันจะถูกเก็บเก็บเนี่ยเก็บเอาไว้หมดนะคะเก็บไอ้ไอ้ สัญญาเนี่ยเอาไว้หมดแล้วก็เวลาตายเนี่ยทั้งหมดอันนี้เนี่ยจะต้องไปทั้งแพ็กเกจ จะต้องไปทั้งแพ็กเกจเลย ฉะนั้น ฉะนั้นความชั่วที่เขาทำก็จะต้องได้รับผลคือถ้าไม่ใช่ชาตินี้ก็จะต้องเนี่ยชาติต่อเนี่ยเนี่ยเขาจะต้องไปรับผลแน่นอน ฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้นน่ะตรงนี้ที่จริงมันถูกต้องแล้วมันถูกต้องแล้วอ่ะในร่องแห่งธรรมอ่ะมันถูกต้องคือทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะทำดีได้ดีในในในแง่ที่เรียกว่าอ่ะสบายใจก่อนแต่ถ้าทำชั่วแล้วก็ไม่สบายใจตรงนี้อันหนึ่งนะคะอันนี้อันหนึ่งแต่ว่าถ้ามาพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วตรงนี้เนี่ยไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงมันได้ ใครทำดีก็ต้องไปขึ้นสวรรค์นะถ้าเอาเรื่องพูดเรื่องสวรรค์ถ้าใครทำชั่วก็ต้องตกนรกแหละแน่นอนนะคะแล้วถ้าทำชั่วแล้วตกนรกเนี่ยจะมาบอกว่าทำชั่วแล้วได้ดี มันก็ไม่ได้ใช่ไหม มันก็ไม่ได้แต่คำพูดอันนี้เนี่ย เราไปเอามาตรฐานตรงนี้มาตัดสินไม่ได้เอามาตรฐานตรงนี้มาตัดสินจึงเข้าใจผิดกันหมดจึงเข้าใจผิดกันหมดนะคะ โอเคนะคะ